สวัสดีสบายดียามเช้าจ้า เอฟ ซี สุขุสุคนมื้อนี้ลุกมายามมื้อเช้าเฮาก็มาล้างขวดเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยกับน้องทองสิพากันล้างขวด เอาไปขายพี่น้องไอ้ขวดเบียร์นี่มันหลายโพดนะ อันขวดไฮนาเก้นนะเขาหับซื้อขวดห้าร้อยกีบเฮาล้างแล้วเฮาก็คว่ำหน้าให้มันแห้งบ่ให้มันมีน้ำแล้วก็สิขนใส่รถเอาไปขายพี่น้อง เฮาเอาไว้ก็มันหกเฮือนหกซ่านเนาะพี่น้องเนาะขุนหกเมิดขวดหลายปีเลยหนะขวดหั่น เฮาเลยเก็บเอาไปล้างล้างแล้วก็สิไปขายเพราะว่าเขาเจ้าหับซื้อหับซื้อขวดห้าร้อยเนาะทองเนาะ จั่งใดทองไข้แน่หรือบ่ไข้หวัดนะ กินบ่ยาเมื่อคืนนี่ทอง เออไข้แน่หรือบ่ คอน่ะบ่เจ็บบ่ ฮะ บ่เจ็บคอเนาะเออไข้แน่ละดีเลย ดีไข้หวัดแหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละก็เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมากกะเบิ่งแยงกันแหละนางทองก็จำคนในครอบครัวข่อยว่าซี่ซะเนาะพี่น้องเนาะมีคนเพิ่นถามมาเนาะ ถามมาว่านางทองอยู่เฮือนข่อยนี่ให้เงินเดือนเราบ่ผู้หนึ่งเพิ่นมาตอบ จักชื่อหยังได ข่อยก็อ่านภาษาอังกฤษไปจักออกดอกพี่น้องเพิ่นมาตอบว่าอยู่เฮ็ดคลิปซอยอีน้อยผ่อนรถเพิ่นว่า อ้าวนางทองอยู่เฮือนข่อยนั่นข่อยบ่ได้เบิ่งเราเป็นลูกจ้างหรือว่าอันเบิ่งเราเป็นคนใช้เด้อพี่น้องเด้อข่อยให้นางทองอยู่นำข่อยนะให้อยู่แบบลูกสาวข่อยคนหนึ่งว่าซี่ซะอยู่เป็นสมาชิกอยู่ในครอบครัวข่อยถ้าว่าข่อยให้เงินเดือนเรานะเราก็ซ้ำลูกจ้างข่อยได้ก็ซ้ำ เป็นคนใช้ข่อยถ้าข่อยให้เงินเดือนเรา อันนี้เฮาอยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันแบบคนเฮือนเดียวเออเราก็สิเข้าซัมมโนเฮือนซานบ้านซองข่อยแล้วเฮือนหลังนี้ก็ซ้ำเฮือนเราถ้าเราทุกข์ยากมาเรา ตกทุกข์ตกยากมาเราสร้างครอบครัวมา ข่อยก็สิเป็นคนเบิ่งแยงเราเด้อพี่น้องเด้อเราก็ อันข่อยก็ซ้ำแม่เราผู้หนึ่งว่าซี่ซะครอบครัวข่อยนี่ซ้ำครอบครัวเราเป็นแม่เราผู้หนึ่งเออแม่เราเองก็คือเห็นหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เราก็บ่เต็มบาทว่าซี่ซะเออเราก็บ่ได้ฮู้ที่ฮู้แดนแม่เราเราก็นับถือข่อยนี่เป็นแม่เราผู้หนึ่ง เป็นคนครอบครัวเดียวมีหยังก็ต้องเฮ็ดช่วยเหลือซึ่งกันและกันเฮ็ดผิดข่อยก็ต้องให้เออเวลาเฮ็ดช้าเฮ็ดหยังข่อยต้องบอกต้องสอนเราเพราะเรายังน้อยเนาะถ้าข่อยบ่บอกบ่สอนเราเราสิเป็นคนบ่พี่น้องเออข่อยเลี้ยงมาสาม สี่ ห้าปีนี่แหละ สี่ปีปลายแหละ มันสิห้าปีแหละเลี้ยงเรามานี่ เลี้ยงแต่ ยัง น้อยก็จนเราเป็นสาวเลยนี่ เราผู้ถามเราบ่ว่าเราดอกเนาะพี่น้องเนาะเราก็บ่เข้าใจเนาะเราก็บ่ฮู้ แต่ว่าต่อในคอมเมนต์เราหั้นนะ อีเมลพี่สังบ่ชื่อเพิ่นน่ะบุเพิ่นเว้าให้ข้อย เพิ่นว่าอยู่เฮ็ดคลิปซอยอีน้อยเพิ่นว่าให้ข้อยจังซี่ได้ คือแม่นเราผู้อันผู้บ่ได้เลี้ยงนะฮู้ดี ดีปากดีดีพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นบ่เลี้ยงเพิ่นปากดี ปากเป็นปากจอก ข้าวเม็ดหนึ่งนั่งท้องหั้นได้กินน้ำเจ้าบ่ข้อยถามแหน่ผู้เพิ่นมาด่าข้อยว่าอีน้อยอีน้อยหั้นนะว่าว่าซี่ซะเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้ข้อย เออ เพิ่นผู้ถามนะข้อยบ่ได้ว่าดอกเด้อพี่น้องเด้อข้อยบ่ได้ให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นของใจเพิ่นก็ต้องถามเนาะคนเฮาเนาะดีแล้วเพิ่นถามนะเฮาจึงได้ อธิบายชี้แจงให้เพิ่นเข้าใจนำกันผู้บ่ได้เลี้ยงนางทองด่าข้อยนั่นเว้าเป็นเป็นใด คือบ่อายศพอายปากเนาะนางทองไปกินข้าวเฮือนเจ้าบ่ถามเจ้าจังว่ามีสิทธิ์เว้ามีสิทธิ์ว่าน่ะเออ เราอยู่เฮือนข่อย เรากินข้าวกินน้ำนำข่อยเราก็ส่ำลูกสาวข่อยผู้หนึ่งอยู่ก็ส่ำคนเฮือนเดียวกันมีหยังเขาก็เฮ็ดซอยลาวนี่พี่น้องนี่เฮาสิพากันมาล้างขวดเด้อพี่น้องเด้อข่อยไปอ่านเบิ่งคอม คอมเมนต์เพิ่นว่าไดเพิ่นก็ตอบว่าโอ้ยเพิ่น เพิ่นเว้าให้ข่อยนะ เป็นตาซังเพิ่นเว้าให้ข่อยดุหลายคลิปอยู่ดอกนะ อีเมลอันนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย ไกล โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาสิล้างขวดเอาไปขายพี่น้องเอ้ย ขวดห้าร้อยเขาเสียดายมัน โลโก้ เป็นไงท้อง อืม เป็นสิละล่าเขาเว้ยอยู่ภาพแบบกระยา ได้ อ้าว ล้างขวดเอาไปขายจ้าทุกคน มา ขวดห้าร้อย ห้าร้อยกีบขวดห้าร้อยกีบ
เขามาเอาเดือนบ่
บ่เลยไปขายให้เขาผู้ใด อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาเนาะ เออเออ พอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปนี่ มันเฮาได้หลายเงินอยู่ได้เงินทองนอนนี่เนาะ นี่พันหนึ่งสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันสิบพัน สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าสาวสาวเอ็ดสาวสองสาวสามสาวสี่สาวห้าสาวหกสาวเจ็ดโอ้ได้เป็นแสน เนาะ โอ้ได้เป็นแสนกี่ผู้พี่น้อง สิเงินเงินน้อยสิคอยวาสนาเฮ็ดหยังคนเฮา หาได้หาไป สู้ทนไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีไผนั่น
ขวดหนึ่งนี่ห้าร้อยขวดหนึ่งนี่ห้าร้อยแม่นบ่
รวยมาแต่ท้องแม่ดอกพี่น้องฮะ
ขวดหนึ่งห้าร้อย
ขวดห้าร้อยเออ
สองขวดพันหนึ่งเนาะ
เออสองขวดพันหนึ่งสองขวดน่ะ
อะไรก็เอาคะแนนเขาได้คะแนนเขาได้คลายขวดออกไปอะไรมันหกเบอร์นะ
ล่างไปนี่แล้ว อืม มันหกเอาไว้อย่างน้อยทองมันหก
คลายเลยก็ถือว่าได้เก็บเลย
เออเงินเขาก็ได้หกก็มันบ่หกอีกหกเฮือนเอาไว้กับพี่น้องเลย เขาไปขาย ขายมาเอาเงินอืม คือว่าแล้วพี่น้องเลยมันทองเราอยู่ร่วมข่อยกันนี่แหละนี่ กะเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดซอยกัน เฮ็ดเวียกอยู่นำกันนั่น บ่แม่นว่าข่อยสิไปมีเงินเดือนให้ข่อยก็บ่จ้างดอกข่อยก็บ่แม่นคนรวยเนาะทองเนาะสิไปจ้างเฮ็ดเอาตังค์นี่เลยมานั่งอยู่ในห่มนี่มา นั่งอยู่ในนี่มันห่ม เออคนไปเรียนเขาเจ้าไป เป็นคนละเด้อบ่แม่นว่าข่อยสิเป็นคนรวย สิจ้างคนมาเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานนั่นได้บ่แม่นว่าข่อยสิว่าเออทอมมาอยู่เด้อข่อยสิให้เงินดำคำเดือนเจ้า เฮาหันบ่ได้เว้าผู้เพิ่นถามเด้อพี่น้องเด้อเฮาเว้าผู้เพิ่นผู้เพิ่นไปต่ออยู่ลุ่มคอมเมนต์น่ะนะอันผู้เว้าให้ข่อยนั่นหาเงินเฮ็ดคลิปซอยอีน้อยเพิ่นว่าได้อีน้อยให้เฮ็ดคลิปซอยเพิ่นด่าข่อยหั้นนะ เพิ่นมักด่าข่อยดุๆอีเมลนะเพิ่นด่าข่อยดุดอกข่อยดุๆดอกพวกผีค่ะพี่น้องเอ้ย
ผมจะได้มากันเลย
ฮะ เออฮดรถทอง คนเฮาเว้าเนาะ บ่แม่นข่อยสิเป็นคนรวยขนาดนั้นจ้างคนมาเฮ็ดเวียกงานข่อยเลี้ยงเอานางทอง มาเลี้ยงเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนในเฮือนในซานเป็นลูกสาวผู้หนึ่งบ่แม่นข่อยสิให้ลำมาเป็นคนเฮ็ดเวียกให้ข่อยเป็นคนใช้ให้ข่อยมีหยังก็เฮ็ดกินอยู่นำกันหาเงินอยู่นำกันนี่แหละ
ถ้าได้ไม่ได้ไปรวมกับคุณ
คือเห็นนี่แหละน้องทอง ฮะ เออเอามารถมารถมาหลายๆรถล่าง เดี๋ยวก็สินึ่งข้าว เออเขากินข้าวเปียกเขาบ่ทองอยากเนาะ ข้าวน้ำทามปลาเฮากินท่าเดียวกันมีหยังกินนำกันกับเรา ข่อยบ่มีเงินเดือนให้ดอกพี่น้องเอ้ยว่าซี่ซะเอาเว้าเฉพาะคนด่าข่อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเพิ่นเพิ่นถามดีๆข่อยก็ตอบเพิ่นดีๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้เอาเว้าเฉพาะว่าพวกผีที่เขามากัดข่อยเขามาด่าข่อยมันหลายพี่น้อง พวกบ้านี่ฮะเรียกวิ่งงานก็มาหาด่า เว้าบ่ออกกะยามันคะแนนเขาได้ต่ำเป็นยา น้องเลย เอาไข่ออกเนี่ยอะ
ไม่เป็นไรมี
อย่ามันมีแต่ ล่างแล้วแล้วกันมันแห้งก็เก็บไปใส่ขวด เอาเก็บไปใส่รถเซ็ตเซ็ตเซ็ตเก็บไปใส่รถขึ้นใส่รถแล้วเอาไปขายเลยนะน้องทองเนาะ
กระสอบกระสอบบอก
เออเออเรียนเออเออใส่กระสอบ เอาไปแล้วคนลงคนลง มันจะกวดแล้วนับนับนับมันจะกวดแล้วก็ขายมาเนี่ย เฮ้ยเขาได้เงินซื้อนั่นน่ะดิผู้ได้ทองเอ้ยนี่ได้นี่ บ่ได้เลี้ยงนะเว้าดีดีให้ข่อยเว้าข่อยดีดีพี่น้องข่อยงดกับเจ้า เลี้ยงนางทองก็บ่ได้เลี้ยงไปก็ยังมันละลานข่อยอยู่มาละลานหยังเราอยู่ร่วมข่อยเราก็มีความสุข เราก็อยากอยู่ร่วมข่อยอยู่ร่วมข่อยเราก็มีความสุขเราบ่ได้มีความทุกข์เดือดร้อนหยังมีแต่พวกที่ว่ามันเดือดร้อนมันทุกข์เองหั่น เออ เว้าให้ข่อยนั่น เพิ่นผู้ถามเพิ่นก็ถามดีๆเนาะ เพิ่นบ่ได้ว่าหยังเพิ่นถามข่อยซื่อๆนะเพิ่นเพิ่นผู้ถามมานะพี่น้อง เพิ่นเว้าดีเพิ่นถามดีอะนะนะ เพิ่นแล้วเขามาด่าอีน้อยจังซั่นอีน้อยจังซี่ อีห่ามึงเอ้ยข่อยก็ด่ามันคืนแล้วเลยนี่ มันโพดมันเหลือได้มันน่ะมันเสือกอีตั้งเรื่องของกูเนาะ อืม ค้าหลายเลยนะทองเนาะ
เจลี
เออ นั่งสองมือพอดีเลยแล้ว เออเดี๋ยวก่อนที่หนึ่งเท่าดอกเดี๋ยวพอวันเราเอาสินมา เอาขวดสินกิน เนาะเราใหญ่มาแล้วไงเราไปหาเงินมาใส่เอง สักทีได้พี่น้องไอ้ข่อยก็ได้ ถ้าให้ข่อยให้เงินเดือนแล้วข่อยบ่มีเงินให้ดอกข่อยบ่มีเงินพี่น้อง เอาเงินมาใช้มาให้เราข่อยเองก็ยัง ตายเลย อยากอยู่ก็อยู่บ่อยากอยู่แล้วก็เมื่อข่อยก็บอกเราอยู่เด้ เราอยากอยู่เราบ่อยากหนีไสเราว่า เป็นลูกข่อยนี่ละ ล้างไว้ล้างไว้ขาย แต่บ่ได้เน้นเงินน้อยเด้ เนาะพี่น้องเนาะ น้อยหรือหลายมันก็เงินคนเฮานั่น เฮาถูกเฮายาก เฮาบ่แม่นคนหั่งคนมี
ว้าวคือค่าจากแม็กละ
เฮาคนถูกเฮาก็ต้องเฮ็ดเอาอีแหละพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวเซมน้ำพี่ ล้างมือล้างมือเนี่ยเออ จุ่มลงแล้วนะปัดติเออก็เว้ยเนาะนั่นล่ะ ไป
หัวน้ำมันก็ไม่ได้แล้ว
อ่า ไปเว้าซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พวกผีเอ้ย กูเบื่อมึงเด้มึงจะสั่งมาคอยมาด่ากูแท้ๆคอยมาจอบมาชับพิษเฮาแท้ๆมึงหาดีแล้วบ่พวกผีน่ะ พวกผีสางมันไล่สูเอ้ยจะมันโคตรจะมันเหลือ นี่แหละง่ายๆเองนะบ่ได้ คนเอาไปเลี้ยนเลี้ยนเลี้ยน มันแห้งแล้วก็เอาขึ้นรถก็ แค่ห้องห้องแล้วก็ ต้องได้ล้างก่อนให้มันสะอาดให้เขาเด้ พวก ก็กินมันออกแล้วเราต้องแกะออกไหม คือกันเนี่ย แล้วก็น้ำใส่สั้นสั้นมันขนาดทางเวียง เออนั่นแหละ นอนลงเนาะ เออ นอน นะ เลยนอน เฮ็ดคนละไม้คนละมือเฮ็ดหยังก็เฮ็ดซอยกัน ก็แล้วไว้เนาะทองเดี๋ยวก็นึ่งข้าวแล้วซะก่อนเนี่ย จึงล้าง นึ่งข้าว เราได้ถอนเอาไปบ่ยังทันได้ออกไป เอาสีคนเก็บ บ่ ลากบ่
เอาลาบไก่ครับผม
ลากที่ตรงเกิดเมืองลากที่มันเกิด เขาต้องโอนอยู่ตรง ครับ ง่ายแต่น้อง หนึ่งข้าวข้าวเดียวมันก็สุกเลย อืมข่อยลืมกินน้ำร้อนแล้วเนาะ เขาไปกินก่อนนะน้ำร้อนแล้วมัน แขกคนมาเฮือนเขาซื้อเฮาเก่นมากินพี่น้อง ผู้นั้นซื้อผู้นี้ซื้อเฮาซื้อเนี่ยมันก็เลยหลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮือนขี้เหล้าขี้เบียร์กระดักกระเดือเด้อนี่เด้อ เฮาบ่ได้กินเบียร์ใส่เลย เหล้าขี้เบียร์ หมู่คู่มาหลายบ่ได้ขาดแขกคนมาเฮือนมาซาน ไม่ได้ขาดแขกขาดคนพี่น้องเด้อ เฮือนมัน ขายเครื่อง เบียร์ ไปซื้อเบียร์มาไว้เด้อล่างเด้อ เดี๋ยวไปซื้อเบียร์กันก่อนเนาะ
แบบนี้ คืออะไร สองคือกันวันที่ห้า
เออ เออใส่กระสอบยัดใส่กระสอบหามขึ้นรถ
นับว่านับใส่กระสอบ
อืมนับนับนับ นับแล้วก็เขียนไว้เอาใส่กระสอบใส่กระสอบกระสอบหนึ่งมีจัก หน่วยมีจักหน่วยเลยล่ะหามขึ้นรถเอาไปขายเฮาบัดนี้ กาแฟเย็นก็มีนั่นในอยู่ในก็ซื้อไปกินมันกัน เมื่อวันนานมานี่แหละแล้วที่ครัวกันเนาะ สงสัยนั่งกินลาบกินข้ออย่างเขาอยู่กับวันน้องทองเนาะ
คอยเด้อ บ่คอย ยังคอยอยู่
ล้างแก้วล้างแก้วล้างบ่ต้องไปแก้มันออก เขาครัวแต่ห้าโมงทองที่ยังครัวบ่ทันแล้วอะ
คอยแล้วก็ไป
อืม โอ้ย บาทเดียวเขาแบ่งกัน นะ ลาไปก็ได้คลิปจะได้พี่น้องเด้อพ่อกันคลิปใหม่นะจ้า